ค่ะพี่เจแปนขอแอบถามเคล็ดลับน้องๆนิดนึงค่ะเพราะว่า เข้าของมหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆเลยเนาะก็เลยอยากจะรู้ว่าน้องๆเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างเอ่ย
ค่ะก็สำหรับตัวต้นข้าวนะคะที่ต้องเตรียมตัวหลายอย่างมากก็คือมีหนังสือTGAT Champion มาแนะนำค่ะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีครบทุก part นะคะแล้วก็มีเก็บเนื้อหาอีกทั้งยังมีคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยค่ะแล้วก็มีเฉลยอยู่ด้วยนะคะก็คือซื้อเล่มเดียวนะคะได้ทั้งคอร์สแล้วก็เล่มเฉลยแล้วก็เล่มเก็บเนื้อหาด้วยค่ะ
ส่วนสำหรับเอมนะคะเอมก็มีหนังสือมาแนะนำเหมือนกันค่ะเนื่องจากเอมสอบรอบ admission นะคะก็จะต้องสอบนอกเหนือจากTGAT แล้วก็จะมี A level ค่ะก็จะมาแนะนำเล่มนี้เลยค่ะก็คือ Winner 1000 Q A level มปลายนะคะซึ่งจะรวมข้อสอบทั้งหมดทุกวิชา 8 วิชาของ A level เลยนะคะแล้วก็ยังมีคอร์สเรียนสรุปเนื้อหาให้เราทบทวนด้วยค่ะเป็นการสรุปคร่าวๆให้เราได้มาฝึกทำโจทย์ในเล่มนี้ต่อค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเล่มเฉลยแยกด้วยเหมือนกันนะคะการที่เล่มโจทย์กับเล่มเฉลยแยกเนี่ยก็จะทำให้เราไม่แอบดูตอนเรานั่งทำค่ะซึ่งก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆแล้วก็ ใช้ได้จริงค่ะก็เลยอยากจะมาแนะนำเล่มนี้ค่ะ
อืมก็คือเป็นตัวช่วยที่ดีเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะและพี่เจแปนขอแอบถามนิดนึงว่า วิชาที่ยากที่สุดในคณะ ที่น้องๆเรียนอยู่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะสักหนึ่งวิชาละกันอยากให้แบบเลือกมาคนละหนึ่งวิชาเล่าให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ถ้าเลือกมาหนึ่งวิชาขอเลือกเป็น General Psychology ละกันค่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นวิชาที่อาจจะแอบยากนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นวิชาที่ชอบมากที่สุดแล้วก็ enjoy กับการเรียนมากที่สุดค่ะเพราะว่าเราจะได้เรียนจิตวิทยาทั่วไปอะค่ะหลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องแบบทริคในการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้การพูดคุยกับคนคือได้เรียนหลายอย่างมากแล้วก็ได้ทำ lab เกี่ยวกับจิตวิทยาด้วยแล้วก็คือเราบางทีเราจะได้วาดรูปดาวหรือว่าอาจจะได้ทำ personality test ทำแบบว่าเหตุการณ์นู่นนี่นั่นสมมุติเหตุการณ์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นวิชาที่ค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยแล้วของน้องเอมล่ะคะ
ของน้องเอม ก็เป็นวิชาที่ก็ทั้งยากแล้วก็เอมก็ทั้งชอบมันด้วยนะคะก็คือเป็นวิชา Cognitive Psychology นะคะหรือว่าจิตวิทยาปริชานชื่อง่ายๆก็คือจิตวิทยาการรู้คิดนะคะซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดของสมองมนุษย์นะคะที่มีผลต่อพฤติกรรมนะคะจะเป็นพวกเกี่ยวกับการตัดสินใจความทรงจำหรือว่าการหรือพวกตรรกะต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่มันจะต้องเกี่ยวกับสมองของเราด้วยซึ่งมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยากมากเลยค่ะจะมีแลบทางจิตวิทยาเนี่ยต้องทำเยอะมากรวมถึงจะต้องเรียนมีชีววิทยาแทรกเข้ามาด้วยในวิชานี้นะคะถึงมันจะยากแต่ว่าเอ็มก็ค่อนข้างชอบค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาเรียนวิชาอะไรแบบนี้นะคะในคณะจิตวิทยาก็ส่วนตัวก็เลยว้าวมากๆแล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ
ค่ะอยากให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่ยังกำลังจะอยากเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ก็สำหรับต้นข้าวนะคะอยากฝากบอกน้องๆว่าอยากให้น้องๆทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะแล้วก็ทำให้เต็มที่เท่าที่เราทำได้นะคะไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะอย่าลืมแบ่งเวลาไปพักผ่อนแล้วก็คลายเครียดด้วยมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าในตอนที่น้องติดมหาลัยอะค่ะตอนนั้นน้องจะ happy มากๆเลย
ของพี่ก็จะคล้ายๆกันนะคะเอ้ยเรียกพี่ได้ไหมก็อยากจะแต่ก็อยากจะเสริมอีกนิดนึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับความเครียดความกังวลก็อยากจะ ไม่อยากให้น้องกดดันตัวเองนะคะคือเรามีความเครียดได้แน่นอนเรามีความคาดหวังเรามีความต้องการของเราแต่ว่าเราอย่าลืมนะคะว่าความเครียดเนี่ยคือ มัน ส่งผลเสียต่อเราเยอะมากเหมือนกันเนาะคือเราเครียดได้แต่เราต้องพยายามปล่อยมันไปบ้างนะคะถึงเราอาจจะยังแก้ปัญหาหรืออาจจะยังไม่เข้าใจในวิชาตรงนี้แต่ว่าเราต้องให้เวลากับมันค่ะค่อยๆพักมันไว้ก่อนก็ได้แล้วเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะแวะไปทำสิ่งที่เราชอบบ้างแล้วค่อยกลับมานะคะความสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะก็อย่าลืมความสม่ำเสมอนะคะเราไปพักแล้วเราก็ต้องรีบกลับมาอ่านหนังสือด้วยค่ะก็อยากให้ balance ระหว่างความเครียดแล้วก็ความตั้งใจความพยายามให้ดีๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวความเครียดเนี่ยมันจะเบียดที่ความพยายามความตั้งใจของเราไปซะหมดก็อยากให้ทุกคนแบบ สู้ๆค่ะแล้วก็ อย่าลืมอย่าทิ้งตัวเองนะคะอย่าให้ความเครียดแบบมา กินเวลาทั้งหมดของเรานะคะเราทำได้ค่ะอย่างที่พี่ต้นข้าวบอกเลยว่าถ้าเชื่อในตัวเองยังไงก็จะต้องทำได้แน่นอนค่ะ
อืมโอเคเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ